คลีนิคบัตรทอง ผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่จำเป็นจะต้องได้รับการฉายแสงอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาจำนวนมากนะคะ แต่ว่าโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ก็ทำให้คุณสำราญคชเฉลียง ชาวชุมชนขนมถ้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหมดปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ
เป็นก้อนเนื้อร้ายจะอักเสบเรื้อรัง มานานเลยกินไม่ได้เลยเจ็บข้างในไปหมดเลยช่วงไปตรวจเขาก็แนะนำครับว่าให้เจาะเลือดพอเจาะเลือดตรวจเลือดดูเขาเจอเป็นก้อนเนื้อแล้วทางศูนย์เขาก็ส่งไปโรงพยาบาลก็จากโรงพยาบาลอยุธยาส่งไปอีกทีที่ศูนย์มะเร็งรักษาก็ฉายแสงไปที่นู่นก็ไม่ได้เสียอะไรเลยคือเสียแต่ค่ารถไปตอนนี้พอไปฉายแสงมาช่วงแรกๆมันก็เจ็บนะมานี่ก็ยังเจ็บอยู่เพราะมันยังใหม่ๆอยู่
มีบัตรทองไว้ติดกายยามเจ็บป่วยช่วยให้คุณเบาใจได้ค่ะ